งามของภายนอกสีขาวมุกภายในสีดำมีความสวยงามและลงตัวมากๆนะคะ ความพิเศษของตัว Premium Luxury เบาะด้านหลังสามารถปรับเอนได้ด้วยนะคะ ให้เหมาะกับอิริยาบถ แล้วก็จุดตรงกลางค่ะ จุดตรงกลาง เป็นพนักพิงแขนตรงกลางเนี่ยพับได้เก็บได้แล้วก็กางออกมาได้รวมถึงการสั่งการในเรื่องของการปรับแรงลมแอร์ต่างๆนะคะ ในเรื่องของการหน้าปัดเรือนไมล์นะคะเรื่อง
Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะพาชมรถที่มีความพรีเมียมที่สุดหรูหราที่สุดนะคะ แล้วก็ดูล้ำสมัยที่น่าครอบครองณปัจจุบันที่สุดเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาในรุ่นรถ Camry นะคะ เกรดตัวท็อปสุดเลยนั่นก็คือตัว Premium Luxury ค่ะ วันนี้มาในสีขาวมุก หลังคาด้านบนเป็นสีดำพร้อมหลังคา panoramic roof แบบเปิดได้นะคะ ก็คือหลังคาแก้วพร้อมเปิดได้ด้วยนั่นแหละนะคะ ถามว่าตัวหลังคาแก้วมาในตัวท็อปมาในตัวที่มีตัวท็อปกับตัวกลางเนี่ย ลูกค้าได้อะไร จริงๆแล้วได้เยอะมากกว่าที่ลูกค้าคิดนะคะ บางทีเนี่ย เรารู้สึกว่าถ้าตัวรถอึดอัดจนเกินไป เราสามารถเปิดฝ้าให้ความกว้างของตัวการมองข้างบนออกไปได้หรือแก้วต่างๆ ที่สามารถทำให้ตัวรถภายในดูกว้างขึ้นได้ด้วยนะคะ การที่ขับไปอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่บรรยากาศดีในส่วนของท้องฟ้าก็ดีนะคะ หรือว่าต้นไม้ปกคลุมแล้วเราอยาก มีอารมณ์การพักผ่อนสมองนะคะ เปิดเพลงเบาๆ ขับรถผ่านในจุดนั้นมองด้านบน พร้อมกับการปล่อยบรรยากาศนะคะ ปล่อยร่างกายปล่อยสมองนะคะ ให้ชิลๆไปตามบรรยากาศตัว
สำหรับตัว
Camry Premium Luxury ก่อนหน้านี้ฝ้ายเคยทำไปแล้วนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินหรือ Persian นะคะ Metallic เป็นสีบรอนซ์เงินใหม่ที่มีความสวยงามมาก วันนี้มาในสีขาวมุกค่ะ Premium Luxury สีขาวมุก ราคาอยู่ที่ 1,809,000 บาทในส่วนของราคาสีขาวมุกก็ดี
แต่
สีบรอนซ์เงินก็ดี หรือสีเทานมหรือสีเทาดำก็ดีนะคะสามสีเนี่ยจะเพิ่ม 10,000 บาท ก็คือจาก 1,809,000 เป็น 1,819,000 สีขาวมุกก็เช่นเดียวกันนะคะ มาเริ่มชมกันเลยเนี่ยเป็นกุญแจแบบ
กุญแจ สำหรับ
smart key ที่มีความสวยงามลงตัวภูมิฐานมากๆนะคะ ด้านหลังของตัวกุญแจมีสลักคำว่า Camry ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้ามีโลโก้ Toyota นะคะ พร้อมจุดสัญญาณสีแดงๆ ตรงนี้สัญญาณเตือนตัวรถ การแจ้งเตือนการเรียกตัวรถต่างๆนะคะ เปิดฝาท้ายได้ที่พวงกุญแจได้ด้วยนะคะ หรือจะงัดเปิดที่ฝาท้ายหรือเปิดภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับก็ได้ มีตัวกุญแจเปิดกุญแจปิด แล้วก็มีไส้ในที่ไว้ใช้สำหรับกรณีรถจะจอดซ้อนคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะ แหย่ไปที่รูด้านข้างคันเกียร์แล้วดันลงมาที่เกียร์ N กรณีรถจอดซ้อนคันนะคะได้เช่นเดียวกันแต่กุญแจแทบไม่ต้องใช้ค่ะเก็บไว้อยู่ห่างไม่เกิน 1.20 เมตรสามารถที่จะใช้มือนะคะล้วงเข้าไปเปิดได้เลยสำหรับตัวมือเปิดทั้งสองฝั่งนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาชมช่องต้นฝ้ายนะคะวันนี้ Camry ความสวยงามแล้วก็มีความลงตัวมากนะคะ
เป็นรุ่นรถ
ตัวรถเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านซ้ายจนถึงด้านหลังด้านซ้ายจนถึงด้านขวา ทุกมิติเลยค่ะมาพร้อมกับเทคโนโลยีมากมายที่ฝ้ายกำลังจะพูดณต่อไปนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับรูปทรงที่มีความสวยหรูล้ำสมัยพร้อมโครงสร้างใหม่อย่าง TNGA ที่มีจุดศูนย์หน่วงที่ต่ำความเร็วของตัวรถเวลาวิ่งเร็วพวงมาลัยก็จะเบาไปด้วยนะคะข้อดีคือของจุดศูนย์หน่วงที่ต่ำเนี่ยการจัดวางแบตเตอรี่ที่ต่ำลงเนี่ยเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเวลาเข้าโค้งเวลาลูกค้าวิ่งทาง โค้งด้วยความเร็วแล้วถนนชื้นหรือว่าถนนมีความแฉะเนี่ย ก็จะทำให้ตัวรถอยู่ในสภาพที่อยู่ตรงจุดกลางได้ดีมากๆเลยนะคะมาเริ่มจากด้านหน้าค่ะด้านหน้า Camry มีความสวยงามมากกระโปรงด้านหน้าเนี่ยที่มีความใหญ่ขนาดนี้แบ่งเป็น2ช่วงได้อย่างชัดเจนเพื่อให้เห็นถึงความเป็นระบบไฟฟ้าเข้ามาเป็นลักษณะคู่ขนานของการทำงานด้วยนะคะด้านบนกระโปรงด้านหน้าขนาดใหญ่ มี2จุดแยกได้อย่างชัดเจนแล้วนำโลโก้ Toyota ที่เคยอยู่ด้านหน้านะคะขึ้นไปไว้ตรงนี้เลยนะคะมีความสวยงามมากนะคะด้านหน้าความปลอดภัยเนี่ยเซ็นเซอร์มีให้4จุดค่ะตรงจุดตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ2จุดแล้วก็ตรงมุมด้านข้างนะคะอีก2จุด ด้านล่างออกแบบกระจังหน้าแบบนี้ค่ะ ให้เป็นสีออกเทาเทาดำๆนะคะเป็นเหมือนเมทัลลิกถ้ามองใกล้ๆจะเป็นเกล็ดๆนะคะลมหมุนเวียนเข้าไปในห้องเครื่องได้ดีมากๆนะคะเวลารถทะยานไปข้างหน้าเนี่ยทุกจุดทุกส่วนของตัวรถเนี่ยออกแบบเพื่อลดค่าแรงเสียดทานได้ดีมากๆนะคะทะยานไปข้างหน้าเนี่ยแรงต้านน้อยมาก การจัดวางรังผึ้งต่างๆดูล้ำสมัยเหมาะมากๆกับความเป็นไฮบริดนะคะ แล้วกล้องบันทึกภาพขออภัยกล้องบันทึกภาพกล้อง รอบคันนะคะ360องศา มีด้านหน้าตรงจุดนี้ฝังอยู่เล็กๆแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะก็คือไม่ทำให้ได้สะดุดตาหรือโดดจนเกินไปทุกอย่างลงตัวไปหมดไฟหน้าที่มีความสวยงามนะคะไฟ daytime เส้นสายสวยงามทั้ง LED แบบ Full Option ไฟเส้นสายแบบ Light Guiding นะคะสวยงามไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะคะสามารถตั้งระยะความสูงได้ด้วย แล้วเป็น LED ทั้งโคมพรีเมียมมากๆนะคะเห็นไหมคะด้านบนมีการ จัดวาง2ส่วนของตัวกระโปรงด้านหน้ามีการตัดขอบดำเงาต่างๆนะคะพอจัดวางทุกอย่างลงตัวมากๆฝ้ายจะพาชมด้านข้าง ตัวรถ Camry เนี่ยเป็นตัวรถที่ จะมีกลุ่มลูกค้าที่สนใจมากๆอยู่แล้วนะคะถ้าเปรียบเทียบของการได้ใช้รถ ระดับซีดานขนาดใหญ่เนี่ย Camry จะเป็น Choice หลักๆณปัจจุบันเลยที่ลูกค้าสนใจที่จะกลับมาออกนะที่พิจารณาแล้วก็กลับมาออกรถกันนะคะแล้วก็ลูกค้าจากช่องฝ้ายก็ถามเข้ามาเยอะมากเพราะว่ามีโปรอะไรมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะงาน2ปีขึ้นไปไม่ต้องมีคนค้ำประกันพร้อมฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะด้วยความเป็นไฮบริดนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ HEV ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์แบบพรีเมียมใหม่นะคะสวยงามแล้วก็ลงตัวมาก ตัวรถนะคะล้อเป็นล้ออลลอยล้อแม็กขนาดใหญ่ รหัสยางอยู่ที่ 235/45 R18 นะคะ มีลักษณะของตัวหมุดตรงเนี้ย มี5หมุดโลโก้โตโยต้าตรงกลางสวยงามมาก ปัดเงาดำเงาแล้วก็ปัดเงินอยู่ด้านหน้านะคะสวยงามจริงๆ ถ้าเกิดใครที่ครอบครองได้ลองทดลองขับแล้วจะรู้สึกว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมากๆด้านข้างกระจกมองข้างตัวรถเนี่ย สามารถที่จะ เลือกใช้งานให้ ปรับ พับออโต้ประสานงานแบบการล็อกรถได้เลยนะคะในส่วนของกระจกมองข้างตัวรถมีการออกแบบให้ลดค่าแรงเสียดทานต่างๆให้อากาศผ่านได้ดีนะคะมีการออกแบบจุดที่ตัดคีบฉลามไว้ตัดอากาศด้วยนะคะสำหรับกระจกมองข้างตัวรถมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่มีความสวยงามเป็น LED ที่ลงตัวแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Blind Spot Monitor ที่อยู่ทั้งสองฝั่งไว้สำหรับการแจ้งเตือนแซงซ้ายขวานะคะ มือเปิดประตูเนี่ยอย่างที่ฝ้ายบอกอะค่ะถ้าเกิดเราอยู่ห่างไม่เกิน 1.20 เมตรเราสามารถทัชนะคะแล้วก็ให้เขาล็อกได้เลยนะคะหรือว่าจะเปิดนะคะ ก็สอดมือเข้าไปได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับเช่นเดียวกันราคารถอยู่ที่ 1,819,000 สีขาวมุกภายในจะเป็นสีดำนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะพาไปชม เดี๋ยวขออนุญาตพาชมภายในห้องโดยสารก่อนนะคะเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยฝ้ายจะลองนั่งให้ดู เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูก่อนที่ฝ้ายจะเข้าความสวยงามของภายนอกสีขาวมุกภายในสีดำมีความสวยงามและลงตัวมากๆนะคะความพิเศษของตัว premium luxury เบาะด้านหลังสามารถปรับเอนได้ด้วยนะคะให้เหมาะกับอิริยาบถ แล้วก็จุดตรงกลางค่ะจุดตรงกลาง เป็นพนักพิงแขนตรงกลางเนี่ยพับได้เก็บได้แล้วก็กางออกมาได้รวมถึงการสั่งการในเรื่องของการปรับแรงลมแอร์ต่างๆนะคะในเรื่องของการหน้าปัดเรือนไมล์นะคะเรื่องของวิทยุสามารถปรับได้ด้วยนะคะแล้วก็ scuff plate นี้ให้ทุกมุมความเป็น Camry ที่มาจากโรงงาน โอ้โหคุณลูกค้าท่านผู้ชมฝ้ายนั่งแล้วรู้สึกว่า โหสบายมาก ตัวรถเนี่ยสามารถปรับพนักพิงหลังใช่ไหมคะได้ที่จุดตรงกลางแผงควบคุมตรงกลางทุกอย่างจบที่นี่แรงลมแอร์ต่างๆนะคะปรับได้ ความ premium luxury ในรุ่น premium luxury จริงๆอ่ะ โอ้โหขึ้นมาแล้วไม่ต้องอธิบายอะไรนะคะ ถ้าเกิดท่านที่ยังไม่เคยลอง test drive นะคะ แล้วลองขึ้นมาเนี่ยตัดสินใจได้ 50% และอีก 50% ลอง test drive ดูแล้วก็จะตัดสินใจได้เลยนะคะสำหรับตัวรถความปลอดภัยมีเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็น ระบบ Toyota Safety Sense โครงสร้างตัวรถ TNGA นะคะ ระบบถุงลมนิรภัยรอบคัน ด้านข้างมีการออกแบบให้มีความสปอร์ตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะหนังเลยนะคะ ไม่ใช่หนังสังเคราะห์ วางโทรศัพท์ได้ วาง iPad วางแก้วน้ำได้นะคะ การตกแต่งตรงนี้มีสีบรอนซ์เงินที่ล้อมากับมือเปิดประตูให้เข้ากันไปได้ด้วยดี ยังไม่พอค่ะ บางทีการนั่งแถวที่2เนี่ยชอบความเป็นส่วนตัวเราก็จะมีม่านตรงนี้ไว้ให้นะคะ สามารถที่จะแขวนม่านตรงนี้ได้เลยนะคะ บางทีท่านผู้โดยสารแถวที่2ต้องการความสะดวกอยากอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะแขวนม่านได้ โดยการที่ไม่ต้องให้แดดให้อะไรเข้ามา เพราะบางทีกระจกอย่างเดียว ฟิล์มอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะคะ โหนั่งสบายมาก แถวที่2มีแอร์ให้ทั่วถึงจุดชาร์จแบตด้านล่างให้2จุดเป็นแบบ Type C มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่างที่ฝ้ายบอกไปค่ะ หลังคาแก้วแบบเปิดได้ มีความสวยงามความใหญ่ แต่ถ้าเกิดท่านไหนมองว่า เอ๊ะ กลัวกลางวันจะร้อน เราก็มีฝ้าปิดให้นะคะ ฝ้าสามารถปิดได้ แถวที่2เนี่ยจะมีไฟตรงนี้ ไฟพระจันทร์ ไฟพระจันทร์หรือไฟโคมเหมือนบนเครื่องบินเลยค่ะ สามารถไปอ่านหนังสือเนาะ สามารถแยกได้หรือไฟพระจันทร์ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟเล็กๆตรงนี้ เอาไว้ใช้เวลากรณีขับกลางคืนและอยากมีไฟดวงเล็กๆอยู่ด้านหลังนะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายดูสิ ฝ้ายอ่ะ ถอยเบาะหน้ามาเยอะแล้วนะ ก็ยังเหลือพื้นที่เยอะมาก ดูบ่งบอกถึงความ VIP และความกว้างความสบายความสะดวกไหมคะ ไม่แพงนะคะ ราคา 1,819,000 สีขาวมุกภายในสีดำสวยๆแบบนี้ ไม่แพงเลยค่ะ ลูกค้ามารับไปเลยนะคะ ด้านหลังฝ้ายลืมบอก ด้านหลังก็จะมีม่านลักษณะแบบนี้เหมือนกับด้านข้างของตัวกระจกแต่เป็นไฟฟ้า สามารถสั่งการได้ที่ ฝั่งในส่วนของด้านหน้าได้เลยตรงฝ้านะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแจ้งให้ดูว่ามีจุดไหนที่สั่งการอะไรได้บ้างนะคะ Camry อะค่ะ ตั้งแต่มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงในส่วนของกระจังหน้ามานะคะ ไฟท้ายต่างๆ แล้วก็ออปชันบางจุดที่เพิ่มเติมไปในตัว Camry นะคะ ฝ้ายบอกเลยว่า ลูกค้าสนใจซื้อกันตลอดเวลา แล้วก็สนใจเข้ามาดูตลอดเวลาเลยนะคะ เมื่อกี้ฝ้ายเปิดยังไงก็ฝ้ายก็เปิดจากตัวกุญแจค่ะ สามารถกดแช่ไว้ที่ตัวกุญแจที่รูปสัญลักษณ์เปิดฝาท้าย 3 วินาทีก็สามารถเปิดได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ สำหรับตัวรถ Camry ด้านหลังความพรีเมียมที่บ่งบอกถึงความหรูหรา luxury เนี่ย เห็นฟอนต์คำว่า Camry ใหญ่ๆนี่ไหมคะ พอวางแยกการจัดวางที่ลงตัวล้อไปกับตัวไฟด้านท้ายทั้งสองฝั่งนะคะ ที่เป็น LED แล้วก็เป็นเส้นสาย line guiding แล้วก็มีบางจุดที่เป็นตัวสะท้อนไฟหลอกสีแดงอะไรต่างๆเนี่ยลงตัวมากนะคะ แล้วก็ไล่กับตัวฟอนต์คำว่า Camry แล้วก็โลโก้ไม่ต้องอะไรเยอะเลยเป็นโลโก้ Toyota แปะลงไปที่ตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ คือโครงสร้างตัวรถเขามีความพรีเมียมอยู่แล้ว ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด 1 2 3 4 Camry เป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยที่ฝ้ายบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปติดชุดแต่งอะไรมากมายเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลัง อันนี้มาจากโรงงานเลยรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำโครงสร้างใหม่อย่าง TNGA เนี่ยมันมีความสปอร์ตอยู่แล้ว แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมคะ มีการจัดวางให้เป็นสี ดำด้านมีความสปอร์ตมีทับทิมหลอกเพื่อความปลอดภัยนะคะกล้องอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหลังที่เป็นกล้องรอบคันก็อยู่ตรงนี้ด้านหลังด้วยเมื่อกี้ฝ้ายอาจจะไม่ได้แจ้งก็คือกล้องทั้งสองฝั่งด้านข้างจะอยู่ใต้กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างตัวรถนะคะสวยงามมากค่ะเดี๋ยวฝ้ายลองเปิดให้ดูภายในเนาะ ด้านในเนี่ยใหญ่มากวางกระเป๋ากอล์ฟได้เลยนะคะแล้วก็วาง สัมภาระวางกระเป๋า ที่ ขนาดประมาณสัก28 นิ้วได้เลยสบายๆไปต่างประเทศมีไฟเบรกดวงที่3 LED สวยงามแล้วก็มีในส่วนของการกรุฝ้าต่างๆกันความร้อนเยอะแยะมากมายนะคะไม่ต้องห่วงวางของอะไรได้ด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวเติมลมฉุกเฉินหรือว่าชุดอุปกรณ์การเติมลมฉุกเฉินนะคะแต่สามารถวางของอย่างอื่นได้เพิ่มเติมค่ะยังไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ มีจุดแขวนให้2จุดนะคะสามารถแขวนได้2ฝั่งเลยนะคะ รถ Camry ฝ้ายจะบอกว่าโปรโมชั่น 0.89 เริ่มต้นฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำประกันแล้วรอรถไม่นานนะคะรอรถไม่นานเลยเห็นไหมคะว่าความสวยงามตั้งแต่กระจกด้านหลังจนถึงด้านบนสีดำนะคะ คือสีดำแบบเนี้ย มองเผินๆอาจจะไม่รู้ว่ารถเป็นหลังคาแก้วแต่ความสปอร์ตมันอยู่ที่กระจกถ้าติดฟิล์มเข้มหน่อยล้อไปกับดำด้านบนแล้วก็กระจกด้านหน้าติดฟิล์มเข้มหน่อยสวยมากๆลงตัวมากๆนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะขออนุญาตลองนั่งฝั่งคนขับนิดนึง เดี๋ยวก่อนอื่นขอแจ้งก่อนสำหรับตัว Premium Luxury มันจะมีระบบระบบหนึ่งที่เป็นการต้อนรับก่อนการขึ้นอย่างดีเลยนะคะก็คือการถอยเบาะนะคะอัตโนมัติแล้วคือถอยเวลาเหมือนกับว่าเราจะขึ้นอย่างเงี้ยบางทีเบาะคนก่อนหน้าที่เคยใช้ไปใกล้ไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยขยับเบาะใช่ไหมคะจะมีระบบการตั้งค่า ให้ตัวเบาะถอยแล้วเราขึ้นแล้วเบาะก็จะเลื่อนกลับมาเป็นในจุดที่ Memory Seat ที่เราสามารถตั้งค่าได้เนี่ยค่ะ ตั้งค่าได้แล้วเราก็จะกลับมาเป็นการเซต ตำแหน่ง ที่1หมายถึงว่าเบาะที่1เบาะที่คนที่2อะไรเงี้ยค่ะตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2สามารถเซตได้นะคะเซตได้ บางทีการใช้2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ไม่ต้องมาคอยปรับอะไรเรื่อยๆแล้วก็เพิ่มการต้อนรับของการขึ้นมาโดยการถอยเบาะต้อนรับด้วยขึ้นได้ง่ายสะดวกสบายนะคะ Camry ฝ้ายจะบอกว่าระบบเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ Toyota Safety Sense นะคะ Dynamic Cruise Control การป้องกันก่อนการชนเลยนะคะแล้วก็การกะระยะคันหน้า การควบคุมความเร็วด้วย Cruise Control พร้อม Radar Dynamic การป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ Lane Alert ต่างๆ ทุกอย่างควบคุมด้วยระบบที่ทันสมัยมากแล้วพวงมาลัยหุ้มหนังจับกระชับมือ สามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยแบบการจัดวางที่มีความสวยงามเนี่ยแท็กถัดไปโหมด FM AM การทำงานด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเป็น Camry รุ่นเดียวที่มีลักษณะแบบนี้มีความสวยงามพรีเมียมมากนะคะ รับสายการใช้ลักษณะของการสั่งการเรือนไมล์ดิจิตอล TFT ตรงนี้ที่เป็นเรือนไมล์ใหญ่มากๆเนี่ยได้ที่บริเวณนี้เหมือนเมาส์เลย แล้ว Toyota Safety Sense อยู่ด้านขวาตรงนี้นะคะ ในส่วนแผงด้านข้างตรงนี้อ่ะมาดูกัน แผงด้านข้างตรงนี้ ปุ่มแรกเป็นม่านด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีตัวการกดดูกล้องต่างๆ ปุ่ม TRC สามารถหยุดการทำงานกรณีเราจะใช้พละกำลังเพิ่มขึ้นของตัวรถได้ ไฟหน้าออโต้ที่ฝ้ายพูดไป เวลารถสวนมาสามารถ
ได้ที่จะ
เติมน้ำมัน ฝาท้ายเปิดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนกระโปรงหน้าเปิดด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบการขับขี่ ตัวเกียร์นะคะ สามารถเล่นเกียร์เป็นสปอร์ตบวกลบได้เลยนะคะ เลือกใช้งาน EV Mode ได้ด้วยประหยัดแบบสุดๆ จากพละกำลังของไฮบริดโดยแท้ มีเบรกมือที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮได้ด้วยเพิ่มความปลอดภัย นะคะ กรณีหยุดชั่วขณะ Eco Mode การขับขี่แบบประหยัดก็ได้ หรือว่าจะขับขี่แบบทั่วไป หรือจะเพิ่มความสนุกของการขับขี่คือการขับขี่แบบสปอร์ตได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องห่วงในเรื่องของการชาร์จ โทรศัพท์แบบจะต้องมานั่งเสียบหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าเรามีแบบ Wireless Charger ชาร์จแบบไร้สายให้ด้วย วางแก้วได้ 2 จุดนะคะ แล้วก็วางของได้อีก มีจุดชาร์จแบต ที่เป็น Type C ให้ 2 จุดด้านหน้า รวมถึงจุด USB โอ้ 3 จุด Type C เลยนะคะ 3 จุด Type C Air Auto นะคะ สามารถใช้งาน Air เป่าแรงลมที่จะออกมาตามก้นอะไรต่างๆได้ โอ้โหฝ้ายจะบอกว่าทุกอย่างลงตัวมาก กระจังหน้าสวยงาม หน้าจอDVD ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็กล้องบันทึกภาพด้านหน้า รองรับการทำงานผ่านระบบ DVR ของ Toyota ดึงภาพได้ผ่านมือถือได้เลย กระจกตรงนี้สามารถปรับแสงได้ รู้สึกดีมากนะคะ ในส่วนของการเปิดปิดม่านเนี่ยค่ะ จะอยู่ด้านบนม่านกับกระจกแล้วกันเนาะแยกเป็น2ฝั่ง ในส่วนของการเปิดปิดกระจกแล้วก็เปิดปิดม่านนะคะ จะอยู่ด้านบนตรงนี้ เป็นการสไลด์กระจกแล้วก็สไลด์ม่านปิดนะคะ แล้วก็ไฟโคม2ฝั่งนี้สามารถเลือกใช้งานได้2ฝั่ง โอ้โหเก็บของด้านหน้าก็ได้เยอะมากนะคะ เก็บของจุดตรงกลางวู้ได้เยอะมาก แล้วมีตัวจุดแปลงไฟ 120 โวลต์อยู่ตรงกลางนี้อีกนะ นั่งสบายมาก ปีกตัวเบาะโอบรับกระชับลำตัวได้ดีมากๆนะคะ ไฟแต่งหน้ามี2ฝั่งเลยค่ะ ประสานงานกับการเปิดกระจกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วรุ่นนี้ได้ลำโพง JBL ชัดเจน สนุกสนานกับการใช้งาน DVD แน่นอนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เบาะปรับ8ทิศทางพร้อมจุดดันหลังต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกสบาย scuff plate สวยงามมาก ถ้าเกิดลูกค้าไปใช้จริงก็ดึงสีฟ้าๆนี้ออกนะคะ Memory Seat สามารถตั้งค่าได้ 2 ผู้ขับขี่ มี central lock ปรับกระจกพับกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกออโต้ทั้งหมด เป็นไงบ้างคะสำหรับ Camry 2025 นะคะ ตัวกระหน้าใหม่ลักษณะความสวยงามแบบรอไม่นานนะคะสำหรับรุ่นนี้
แล้วรถ
Camry นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 Premium Luxury สีขาวมุก พร้อมหลังคาที่เป็นสลูปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ราคาอยู่ที่ 1,819,000 บาท ได้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดถ้าข้อมูลตรงไหนลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมสามารถแอด ID Line ฝ้ายมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะไว้ที่ขอบลิงก์ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบเลยนะคะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็กราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ